เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย นี่ก็ยุคโควิด ชีวิตก็เปลี่ยนไป แม้ที่วัด ตอนนี้พิษโควิดก็เข้ามาถึงวัด พระสงฆ์องค์เจ้าก็เดือดร้อน แต่ก็ยังดี ที่ยังมีทีม เอส ซี บี ทีมคุณกบ ยังส่งอาหารมา ทำให้พระได้มีขบฉัน ถ้าไม่งั้นก็จะลำบาก นะสำหรับพระเนี่ย นอกจากไม่มีใครช่วยเหลือแล้วเนี่ย ยังมีมุ่งจะเบียดเบียนพระ ทั้งนี้ก็เพราะว่า คนทั้งหลายเนี่ย ยึดทางวัตถุ ยึดทางโลกยึดทางวัตถุมากเกินไป ด้วยเหตุที่ว่า ไปยึดวิทยาศาสตร์ อีกอย่างหนึ่ง จนลืมไปว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น ก็เป็นความจริงและเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เช่นกัน เพียงแต่ว่ามันต้องใช้วิธีการ ของพระพุทธเจ้าจึงจะพิสูจน์ได้ที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด ถ้าเราจะเอา เครื่องมือวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ ทางพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็พิสูจน์ได้บางเรื่อง แต่ในส่วนที่เป็นนามธรรมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเครื่องมือใดๆมาพิสูจน์ได้ นอกจากต้องลงมือปฏิบัติ ตามทางที่พระพุทธเจ้าสอน ซึ่ง พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าให้ให้มาพิสูจน์สันทิฏฐิโกให้มาพิสูจน์ เอหิปัสสิโกและจะรู้ได้เฉพาะตน ปัจจัตจังเวทิตโพวิญญูหิ รู้ด้วยจิต ผู้ประพฤติปฏิบัติย่อมรู้ด้วยจิต ซึ่งวิญญูชนทั้งหลายผู้ที่รู้ทั้งหลายก็กล่าวเป็นอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติก็ย่อมรู้ด้วยจิตของตน นั้นเมื่อรู้ด้วยจิตนี่แหละ ที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ย ถึงจะเอาเครื่องวิทยาศาสตร์อะไรมา พิสูจน์ทางจิตมันคงไม่ได้ มีอยู่ในโลกนี้มากมายที่เราไม่รู้ นะ แม้แต่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ ได้ ไม่ได้ทั้งหมดว่าในจักรวาลนี้มีดวงดาวเท่าไหร่ อะไรต่ออะไร ซึ่งพยายามพิสูจน์กันอยู่ อันนั้นก็ไม่ว่ากันก็ว่าไปตามทางวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องในโลกของวิญญาณเนี่ย หรือการพิสูจน์จิตนั้นจะเอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ไม่ได้ นะ พิสูจน์ได้แต่เพียงว่าจิตนั้น คือหัวใจเนี่ยยังทำงานได้ตามปกติ หรือว่าบกพร่อง หรือว่าเสีย แต่เรื่องความรู้สึกนึกคิด นัยยะต่างๆจากสภาวะจิตนั้นจะใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ไม่ได้ ก็มีอยู่ทางเดียวเนี่ยคือการประพฤติปฏิบัติ ตามทางที่พระเจ้าสอนไว้แล้วเราก็จะรู้ด้วยจิตของเราเอง เช่นมรรคมีองค์แปดที่บอกว่าศีล อันนี้เราก็ต้องรู้ด้วยจิตของเราเอง ว่าเราเนี่ย มีศีลหรือไม่มีเรามีศีลแล้วเรารู้จักศีลแล้ว เรารักษาศีลนั้นได้หรือไม่อันนี้เราต้องรู้ด้วยตัวเราเองจะเอาเครื่องมืออะไรมาพิสูจน์ นะ เรารู้จักศีลไหม รู้แล้วรักษาศีลได้ไหม คำว่ารู้จักศีลรู้แค่ไหน รู้แค่ไหน คุณของศีล นอกจากจะให้เราเนี่ย ตัดเวรตัดกรรม อยู่เย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนอะไร และอานุภาพของศีลเนี่ย ยังเป็นเครื่องนำส่งเรา ไปสู่สุคติโลกหน้าซึ่งเราเกิดมาในโลกใบนี้ ไม่นานหรอก ทุกคนก็ต้องตายหมด จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉลาดเก่งกล้าเพียงใดอย่างโรเบิร์ตไอน์สไตน์ สร้างปรมาณู ที่อีกหลายๆคน ที่มีความสามารถ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ตายไปหมด ไม่จีรังยั่งยืนหรอกในโลกใบนี้ เพราะนั้นควรคำนึงว่า ฟังไว้สักนิดว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไรตายแล้วไปไหน เราควรคำนึงบ้างควรคิดบ้างว่าเออเราเกิดมาเพื่อตายนะ จะตายแล้วไปไหน หรือคิดไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้ก็เลยสรุปว่าตายแล้วศูนย์ เหมือนอย่างพวกเดรัจฉีเขาคิดในสมัยพุทธกาลตายแล้วศูนย์ บาปไม่มีบุญไม่มี เป็นการกระทำของธาตุดิน คือของร่างกาย นั้นร่างกายเขาทำเราก็ไม่เกี่ยว นี่ สมัยโบราณเขาคิดอย่างนั้นคือพวกเดรัจฉี ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป เพราะร่างกายนี้เขาทำ ส่วนจิตวิญญาณเราไม่ได้ทำเพราะฉะนั้น เราจึงไม่ต้องรับบุญ เราจึงไม่ต้องละไม่ต้องรับบาป ท่านทั้งหลายคิดว่ายังไง หรือว่าเห็นดีเห็นงามไปด้วย ขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า กายนี้ประกอบด้วย สองส่วนใหญ่ๆคือรูปกับนาม รูปก็คือร่างกายนี่แหละ นามว่าได้แก่ เวทนาคืออารมณ์ สัญญาคือความจำ สังขารคือการปรุงแต่งของจิต วิญญาณ วิญญาณก็คือความรู้สึก ความรู้สึก เนี่ยรวมกันเข้าเรียกว่านาม สี่ประการกับรูปหนึ่งเป็นห้า แต่ว่ารูปนามขันธ์ห้า ทีนี้ พระพุทธเจ้าผู้มีคุณประเสริฐ ก็ได้พิสูจน์เรื่องนี้ก็เห็นแล้วว่าเออรูปนี้เกิดขึ้น แล้ววิญญาณก็หยั่งลง สู่รูปนี้ ในครรภ์มารดาเรียกว่าปฏิสนธิ เรียกปฏิสนธิ เสร็จแล้วเนี่ย ก็วิญญาณก็ตกแต่งรูปนี้ตามอำนาจของกรรม กรรมดีก็จะตกแต่งรูปนี้ให้สมบูรณ์รูปนี้ให้ดี แต่ถ้ามีกรรมที่ไม่ดีก็จะตกแต่งรูปนี้ ให้บกพร่องคือไม่สมบูรณ์ด้วยอำนาจของกรรมเช่นเกิดมา ก็พิกลพิการอะไรเงี้ย ตาบอดหูหนวก หรือแข้งขาไม่ครบ ไม่มีมือไม่มีขาอะไรอย่างเนี้ยอย่างที่เราเห็นคนพิการทั้งหลาย หรือบางทีก็ปัญญาอ่อนมีอะไรครบหมดแต่ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย นี่ก็เรียกว่ากรรมที่ไม่ดีนำมาเกิด ก็เป็นอย่างนั้น วันนี้จากการรู้เห็นของพระพุทธเจ้าถึงได้รู้ว่ากายนี้ กับจิตวิญญาณนั้นเป็นคนละส่วน เนี่ยพวกเดรัจฉีเขาก็รู้ว่ากายนี้กับวิญญาณเป็นคนละส่วนแต่เขารู้แค่นั้นน่ะ เขาได้กล่าวว่าร่างกายนี้ทำบาปทำบุญอะไร เขาไม่มีส่วนได้รับรู้ได้รับเห็นไม่มีส่วนได้รับผลบาปผลบุญ เพราะนั้นการทำบาปจึงไม่เป็นบาปการทำบุญจึงไม่เป็นบุญ เขาเห็นแค่เนี้ย แต่พระเจ้าเนี่ย ผู้มีปัญญาอันล้ำเลิศ ก็ได้เห็นต่อไปว่า ร่างกายนี้ อยู่ได้ก็ด้วย วิญญาณนี่แหละ รูป อยู่ได้ด้วยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือนามธรรม คือเรียกว่าจิต รวมทั้งหลายอยู่ที่จิตเนี่ย จิตเปรียบเสมือนหัวใจของการสั่งงาน สั่งให้กายนี้เขาทำโน่นทำนี่ เพราะนั้นกายเขาไม่ได้ทำเอง พระเจ้าได้เห็นลึกซึ้งลงไปกายนี้ไม่ได้ทำเองจิตเป็นผู้สั่ง เห็นสภาวะเห็นสภาพการทำงานของร่างกาย จิตสั่งมาที่สมองแต่สมองก็สั่งลงไปตาม องคาพยพ คือส่วนต่างๆของร่างกายนี้ ถ้าหากว่าไม่มีจิตวิญญาณเนี่ยกายนี้ก็ไม่มีความรู้สึก กายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นะ กายที่ต้องการการดูแลรักษากายที่ต้องการอาหาร ต้องการยารักษาโรคและสารพัดอย่างที่เรารู้นั่นแหละ ต้องการ แต่กายนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาได้อาศัยจิตนี่แหละ เป็นผู้รู้ว่าเออกายนี้ ต้องการอาหารจะทำยังไง ต้องการยาจะทำยังไง ต้องการที่จะบำบัดความร้อนความหนาวนี่จะทำยังไง จิตเป็นผู้รู้แล้วก็สั่งให้กายนี้จัดหามา เพื่อบำบัดความทุกข์เหล่านั้น เนี่ยถ้าจิตไม่สั่งเนี่ยกายก็ทำอะไรไม่ได้ก็เป็นไอ้ง่อยอยู่งั้นแหละ นะถ้าไม่มีผู้ดูแลรักษา ก็มีแต่จะสูญสิ้นไป พระพุทธเจ้ามองเห็นความจริงตัวนี้ถึงได้รู้ว่ากายกับใจเนี่ยอาศัยกันอยู่ กายก็อาศัยใจใจก็อาศัยกาย กายจะไปโดดเดี่ยวหรือจิตจะไปโดดเดี่ยวอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงการกระทำต่างๆของการร่างกายแม้การพูดการ คิดการกระทำร้อยแปดสารพัดด้วยกายด้วยวาจาทั้งหลายก็มาจากใจ ใจเป็นผู้สั่ง ถ้าขาดใจเสียแล้วก็ขาดชีวิตขาดความรู้สึกอย่างที่เขาเอาไปเผา เรียกคนตายเพราะไม่มีความรู้สึก เรียกว่าวิญญาณไปแล้วก็คือความรู้สึกหมดไปแล้ว เพราะว่าจิตวิญญาณนี่เคลื่อนออกจากกายนี้ไปแล้วกายนี้ก็หมดสภาพ หมดความรู้สึก ไม่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ อย่างนี้ เพราะนั้นการกระทำใดๆของกายก็จิตเป็นผู้สั่ง นั้นเมื่อจิตเป็นผู้สั่งให้กายทำดีก็ตามทำชั่วก็ตาม จิตก็ต้องเป็นผู้รับผล จิตเป็นผู้รับผลไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องของกายทำจิตไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง บุญไม่เป็นบุญบาปไม่เป็นบาปจากที่เดรัจฉีเขาสอนกัน จิตรับผลยังไงรับผลเป็นสุขเป็นทุกข์ เช่นจิตสั่งกายนี้ ให้ไปจี้ไปปล้นให้ไปฆ่าเขาอะไรก็แล้วแต่ กายนี้มันก็ทำ แล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรทำแล้วมันก็แล้วแต่ผู้ที่เดือดร้อนดีใจว่าปล้นเขาได้แล้วมาทุกข์ใจ ที่จะต้องหลบหนีหรือกลัวลงอาญาเนี่ยใครก็จิตนั่นแหละ จิตก็เป็นทุกข์กังวลวิตก แม้ถูกเขาจับไป เอาไปลงโทษทำอะไรก็ตามแต่ กายมันก็ไม่รู้เรื่องจะเอาไปเตะจะเอาไปเฆี่ยนจะเอาไปขัง กายมันก็ไม่ว่าอะไร แต่ผู้ที่รับทุกข์ก็คือจิตนั่นเอง เขาตีกายนี้เขาเฆี่ยนกายนี้ ถามมันที่ว่ามันว่ายังไงมันก็เฉย แต่ผู้ที่เดือดร้อนและเป็นทุกข์คือจิต เนี่ย พระพุทธเจ้าผู้รู้ละเอียดลึกซึ้ง ถึงได้บอกว่าอย่าไปทำชั่วนะ เพราะผลชั่วมันส่งให้เราเป็นทุกข์ใจ และใจที่เป็นทุกข์ใจที่เศร้าหมองนี่แหละ มาถึงวันที่ร่างกายนี้ต้องจะต้องแตกพังลงไปแตกสลาย จิตก็จะแบกทุกข์เหล่านี้ ติดจิตวิญญาณก็จะเคลื่อนออกจากกายนี้ แล้วก็แบกทุกข์เหล่านี้ไปด้วย นะไม่ได้ทิ้งไว้ที่กายเพราะกายไม่รู้เรื่องจิตเป็นผู้สั่งสมไว้ทั้งบาปทั้งบุญทั้งสุขและทุกข์ เพราะฉะนั้นจิตที่เป็นทุกข์ที่สั่งสมไว้ก็เคลื่อนออกไปจากกายนี้ก็ทุกข์นำไปด้วย ทุกข์ก็เหมือนของหนัก มันก็ถ่วงลงต่ำ นะมันก็ถ่วงลงต่ำพาไปสู่อบายภูมิ ซึ่งเป็นดินแดนที่หาความสุขไม่ได้ ส่วนจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลอันนี้เบา อันนี้เบา เพราะนั้นเมื่อจิตเป็นบุญเป็นกุศลมันเบามันก็ลอยขึ้นพาขึ้นที่สูง นำไปสู่เกิดในเทวโลกในโลกของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย นำไปเกิดในพรหมโลกคือโลกของพระพรหมทั้งหลาย กระทั่งนำไป ปรากฏ อยู่ที่พระนิพพาน มันเป็นแดนที่หาความทุกข์ไม่ได้เลยมีแต่ความสุขนิรันดรอย่างนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้แหละ พระพุทธเจ้าต้องบอกว่าบาป สุขและทุกข์ เราล้วนหามาเอง ถ้ารักความสุข ก็อย่าไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์ นะ คือประพฤติผิดศีลประพฤติเป็นเวรเป็นกรรมห้าประการนั่นแหละ เป็นเวรเป็นภัยห้าประการ เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ แก่ จิตใจของเรา เรียกว่าผลของบาปจะเผาใจของเราให้ร้อนรนและเป็นทุกข์ ท่านทั้งหลายก็ถ้าช่างสังเกตก็จะรู้ ว่าเวลาที่ทำบาปหรือทำไม่ดีทำผิดศีลเราจะร้อนใจ จะทุกข์ใจจะกังวลใจ จะทำให้จิตของเราเศร้าหมองอยู่เสมอจิตเราไม่มั่นคง จิตเราไม่มั่นคง แต่ถ้าหากว่า เราไม่ประพฤติไปทางเป็นเวรเป็นภัย คือมีศีลด้วยดี จิตเราก็จะแข็งแกร่ง จิตเราก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ จะไม่กระเทือนจะไม่หวั่นไหว ในบาปอกุศลทั้งมวล ผล แห่งการประพฤติผิดศีลที่มันร้อนรนและเป็นทุกข์ ก็จะไม่ได้เกิดแก่เรา จิตเราก็จะเป็นสุข อย่างนี้ เพียงแค่นี้เราก็จะรู้ได้ ว่ากายและใจนี้อยู่ด้วยกันต่างอาศัยซึ่งกันและกัน และกายกับใจก็เป็นคนละส่วนกันแต่ก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็อาศัยซึ่งกันและกันอย่างที่เขาเปรียบเทียบกันว่า ไอ้ ไอ้ง่อย ไอ้ง่อย ไอ้ง่อยกับไอ้บอด ก็ต้องอยู่ด้วยกันอาศัยกัน ไอ้ง่อยคือใคร ไอ้ง่อยคือจิตวิญญาณนี่แหละ ทำไมจะเรียกไอ้ง่อยสมมุติ สมมุติเรียกว่าเป็นไอ้ง่อยก็เพราะว่ามันทำอะไรเองไม่ได้ อยากกินหิวนึก นึกเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่ม นึกว่าได้ต้มได้แกงนึกว่าได้กินเป็ดกินไก่กินอาหารกินข้าวกินน้ำนึกไปด้วยคิดไปที่อยากไปที่มันก็ไม่อิ่มยิ่งนึกก็ยิ่งหิว แน่ง่อยทำอะไรไม่ได้ได้แต่คิดได้แต่นึก ได้แต่มองเห็น แต่ก็ไม่สามารถจะ เอาสิ่งนั้นมา มากินมาอยู่ได้ได้แต่มองเห็น นี่คือไอ้ง่อยได้แก่จิตวิญญาณนั่นแหละ ทีนี้ ไอ้บอดคือร่างกายนี้แหละ มันไปไหนไม่เป็นหรอก ต้องอาศัยไอ้ง่อยเนี่ยบอกทางแล้วไปทางโน้นไปทางนี้เออทำไอ้นั่นทำไอ้นี่ เนี่ย เพราะนั้นไอ้บอดนี่มันก็ทำตาม ทำตามที่ไอ้ง่อยสั่งไอ้ง่อยก็ขี่คอชี้ทางบอก ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไปทางโน้นไปทางนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นนี่แหละ เราก็เปรียบเสมือนไอ้ง่อยต้องอาศัยไอ้บอดอยู่เนี่ย ไอ้บอดถ้าไม่มีเรามันก็อยู่ไม่ได้ เพราะนั้นการกระทำของเราทุกอย่างจึงมาจากใจ ใจที่เป็นบุญใจที่เป็นกุศลหรือใจที่เป็นบาปเป็นอกุศล เมื่อความจริงมันชัดเจนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าต้องบอกว่าต้องฝึกอบรมจิต ต้องฝึกอบรมจิตของเราให้มันดี นะให้มันดี ไอ้ง่อย จิตที่ดีไม่ได้สั่งไอ้บอดเนี่ยให้ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล และผลได้ย้อนกลับมาตอบแทนเรียกวิบากแปลผลลัพธ์ พอตอบแทนที่ใจไอ้ง่อยนี่แหละทำให้ไอ้ง่อยเป็นสุข บุญกุศล แต่ถ้าไอ้ง่อยเนี่ยสั่งให้บอดนี่ทำบาป ผลได้รับกลับมาก็มาอยู่ที่ไอ้ง่อย มาอยู่ที่ไอ้ง่อย เป็นทุกข์ ไอ้ง่อยก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นถ้ารักความสุขเกลียดความทุกข์ ก็จงประพฤติศีลเพราะศีลเป็นเหตุแห่งความสุขสีเลสุขติยันติ สีเลโภคสัมปทาศีลก่อให้เกิดโภคทรัพย์อริยทรัพย์ ในจิตวิญญาณของเรา สีเลนิพพุติงยันติศีลจะดับทุกข์ทั้งมวล แม้การที่จะเข้าไปให้ถึงพระนิพพานก็ต้องอาศัยศีล อาศัยศีลเป็นพื้นฐาน เป็นบันไดไต่เต้าขึ้นไป ถ้าไม่มีศีลแล้ว ที่จะไต่เต้าไปหาแดนที่มีความสุขแม้แต่ เบื้องต้นเช่นสวรรค์ก็ยังไปไม่ได้ ถ้ามีศีลก็จะได้ศีลเนี่ยเป็นที่กรุยทางไปสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ต้องให้ความสำคัญกับศีลให้พิจารณาเห็น เห็นเหตุผลความจำเป็น ของศีล ว่าเราต้องรักษา เพื่อความสุขของเรา นะศีลต้องรักษา นะสมาธิ ก็ต้องทำการให้ทานการถวายทาน ซึ่งเป็นบันไดไปสู่สวรรค์เราก็ต้องประพฤติ ศีลสมาธิปัญญา จึงเป็นทางประเสริฐ ที่จะนำเราไปสู่สุคติ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจทั่วถึงกัน เชิญพร ต่อไปก็นั่งทำความสงบ สักครู่หนึ่ง จนกว่าจะถึงเวลาพัก ตามสบาย